มองเข้าไปลึกๆที่บริเวณต้นคอเนี่ยเหมือนกับมีหนอกเกิดขึ้นที่บริเวณหลังต้นคอตรงนี้นะครับหูเขาเนี่ยจะห่างจากไหล่มาค่อนข้างเยอะสามารถจะปรับพฤติกรรมแล้วค่อยๆปรับโครงสร้างได้นะครับท่านี้ต้องทำเลยนะครับวิธีการนะประสานไปที่บริเวณเคยเดินไปไหนแล้วมีคนทักว่าเหมือนคอก้มตลอดเวลาแล้วมองเข้าไปลึกๆที่บริเวณต้นคอเนี่ยเหมือนกับมีหนอกเกิดขึ้นที่บริเวณหลังต้นคอตรงนี้นะครับแล้วบางวันนะก็มีอาการปวดคอปวดเมื่อยหรือหันซ้ายหันขวายิ่งเจ็บอย่างนี้หรือตื่นเช้าขึ้นมาขยับคอยากพวกนี้มันเป็นหนอกของอะไรแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงเดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับพร้อมแล้วเข้าไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับคนที่มีอาการปวดคอปวดบ่าบ่อยๆนะครับบางครั้งจะสังเกตว่ามีหนอกของอูฐนะคล้ายๆกับหนอกอูฐที่บริเวณหลังต้นคอแบบนี้นะครับหนอกเนี้ยมันคือหนอกอะไรตอบเลยว่ามันจะมีอยู่3อย่างหลักๆด้วยกันนะครับหนอกแรกเนี่ยเป็นหนอกของคนที่มีภาวะอ้วนนะครับหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของสเตียรอยด์นะครับคนที่ใช้ยาสเตียรอยด์เยอะๆคนที่อาจจะต้องทานยาสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานนะครับมันจะเกิดเขาเรียกว่าไขมันเกิดขึ้นที่บริเวณตรงนี้อันนี้จะไม่เกี่ยวกับโครงสร้างของกระดูกต้นคอหรือหลังครับแต่จะมีหนอกอีกอันนึงที่มักเจอได้บ่อยในคนสูงอายุหรือว่าคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยก็คือหนอกที่เกิดขึ้นกับบริเวณหลังต้นคอนะครับจะมี2ประเภทด้วยกันเป็นหนอกที่เกิดจากบริเวณหลังส่วนล่างคือหลังค่อมแบบนี้นะครับตัวที่1กับหนอกอีกอันนึงคือหนอกที่เกิดกับคอที่ยื่นไปข้างหน้าแบบนี้นะครับซึ่งหนอก2อย่างเนี่ยสามารถจะปรับพฤติกรรมแล้วค่อยๆปรับโครงสร้างได้นะครับซึ่งหนอกที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นหนอกที่เกิดจากหลังเขาเรียกว่าหลังค่อมเนี่ยเรามีวิธีการเช็คโดยการให้คนนะครับยืนในลักษณะแบบนี้แล้วเราอยู่ทางด้านข้างเนาะให้เขาก้มลงในลักษณะนี้นะครับปุ๊บลงไปแบบนี้มันจะเห็น curve โค้งของหลังเนี่ยถ้าเผื่อคนที่เป็นหลังค่อมหรือมีหนอกเกิดขึ้นที่ข้างหลังตรงนี้จะขึ้นมาชัดเจนมากที่บริเวณหลังต้นคอแล้วตรงกลางหลังตรงนี้จะตรงแต่ถ้าเป็นคนปกตินะโค้งมันจะโค้งตลอดเลยและโค้งดีนะครับเวลาเราก้มอย่างนี้ส่วนหนอกอีกชนิดหนึ่งที่เกิดจากการที่เราก้มยื่นคอทำงานอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะคนในสมัยนี้ที่ชอบเล่นมือถือแล้วก็อยู่กับมือถือเป็นระยะเวลานานแบบนี้นะครับคอจะยื่นไปข้างหน้านะครับแล้วก็ตัวคางเนี่ยก็ยื่นไปด้วยพออยู่ในลักษณะนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งกล้ามเนื้อสองข้างมันไม่ balance กันมันทำงานไม่ค่อยดีพออายุเริ่มเยอะขึ้นนะครับตัวปัญหาความเสื่อมก็จะเกิดขึ้นที่ตัวหมอนรองกระดูกต้นคอจะเริ่มสึกและเสื่อมอาจจะทำให้เกิดการกดทับของเส้นประสาทมีอาการปวดจำกัดการเคลื่อนไหวอะไรตามมามากมายเลยนะครับทีนี้มาดูวิธีการเช็คอาการ forward head posture หรือหนอกที่เกิดขึ้นทางด้านหลังนะครับวิธีการก็ให้ดูแบบนี้เลยครับง่ายๆคนที่มีปัญหาของหนอกก็คือตรงหัวนะฮะให้เราไปยืนด้านข้างเหมือนเดิมเลยนะ ไหล่เราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับพยายามให้เขายืนตรงที่สุดเราจะเห็นว่าถ้าคนที่เป็น forward head posture จะทำเหมือนผมนี้หูเขาเนี่ยจะห่างจากไหล่มาค่อนข้างเยอะจะเห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร หูกับไหล่เขาจะอยู่ในแนวเดียวกันเวลาที่เราบอกให้เขายืนตรงๆแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วนะครับการที่เกิดหนอกเกิดขึ้นที่หลังจากการผิดปกติของกระดูกสันหลังช่วงอกหรือว่ากระดูกสันหลังช่วงคอเนี่ยเราสามารถจะปรับโครงสร้างโดยการบริหารได้นะครับเพื่อชะลอความเสื่อมที่เกิดขึ้นแล้วก็การยึดติดการแข็งการใช้งานที่ใช้ไม่ได้ของตัวกระดูกต้นคอหรือกระดูกสันหลังพวกนี้ด้วยตัวเองกันนะครับมาดูวิธีการบริหารกันครับมาดูท่าที่1กันเลยนะครับวิธีการบริหารเนาะให้เริ่มจากหัดยืนให้ตรงก่อนเลยนะพยายามบริหารที่หน้ากระจกนะครับยืนให้ตรงนะครับไหล่เปิดไหล่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตั้งศอกขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้นะทีนี้ให้สควิตหรือบีบสะบักเข้าข้างในแบบนี้ค้างนะครับบีบสะบักเข้าค้างแบบนี้นะครับปึ๊บค้างไว้นับ1ถึง10แล้วผ่อน10ครั้งเป็น1เซตนะครับ หลังจากท่านี้แล้วนะครับเราเพิ่มความยากของท่านี้เข้าไปอีกนิดนึงในท่าที่2นะครับวิธีการก็คือเหมือนเดิมเลย starting เริ่มตั้งศอกขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับบีบสะบักเข้าไปทางด้านหลังแบบนี้ นะครับคอตรงๆเหมือนเดิมเราจะเก็บคางเข้าในลักษณะนี้นะครับ ค้างไว้10วินาที แล้วผ่อน นะครับ บีบสะบักเข้าเกร็งสะบักนะครับเก็บคาง ท่าที่3นะครับวิธีการไม่ยากนะครับใช้มือนะครับประสานไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ พร้อมกับเปิดไหล่ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วยกมือขึ้นในลักษณะนี้หายใจเข้าลึกคอตรงๆนะครับเก็บคางค้างไว้ แล้วก็ผ่อนนะครับเวลาเก็บคางถ้าเป็นไปได้ให้เก็บแล้วเงยคอขึ้นนะครับ ค้างไว้นับ1ถึง10นะครับ10ครั้งเป็น1เซต ทำ 2 ถึง 3 รอบนะครับ สำหรับท่าที่4นะครับต่อไปจะต้องใช้อุปกรณ์เป็นผ้านิดนึงนะหรือว่าจะเป็นถุงเท้าม้วนเป็นโลก็ได้นะครับวิธีการพับอย่างนี้ครับให้เป็นแบบประมาณอย่างนี้นะเอามาทำอะไรเอามาตรงที่มันนูนที่สุดของเรานะประมาณ C7 T1 เนี่ย วางลงไปตรงนี้นะครับแล้วเวลาเราออกกำลังกายในท่าแอนเนี่ยมันจะดัด ที่บริเวณนี้ได้ค่อนข้างดีนะวิธีการก็คือวางลงไปในลักษณะนี้แล้วก็นอนหงายลงไป แล้วเงยคอเก็บคางในลักษณะนี้นะครับสำหรับใครที่แบบ การเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีเนี่ยแนะนำให้นอนอยู่ในเตียงถ้าใครที่การเคลื่อนไหวดีเราอาจจะขยับเลยเตียงออกไปเพื่อให้มันตึงมากขึ้นก็ได้มาดูกันครับ ดูนะครับ วางลงอย่างนี้นะครับหรือจะวางอย่างนี้ก็ได้ครับแปะไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเคลื่อน นะฮะ ในลักษณะนี้ ปล่อยลง แล้วก็ถ้าใครที่แบบมันนูนเยอะเนี่ยก็ใช้ตัวโรได้เยอะหน่อยนะเก็บคางพวกนี้นะครับ สำหรับคนที่แบบ มีอาการปวดคอด้วยหรือว่ามีอาการ ขัดที่ต้นคอเนี่ยเอาศีรษะนอนบนเตียงก่อนแต่ถ้าใครที่ไม่มีอาการอะไรแต่อยากจะให้มันได้มุมที่เยอะขึ้นเราค่อยขยับเลื่อนขึ้นไปนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับ ทำ 2-3 เซตครับ กรณีที่เรารู้สึกว่ามันง่ายไปจะเพิ่มความยากนิดนึงก็เลื่อน มาอยู่ที่ขอบเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้คอเรานี่แหละครับค่อยๆปล่อย ค้างไว้ประมาณสัก10 วินาที นะครับแล้วก็ คอตรงขึ้นมาแบบนี้ นะครับพักสักครู่แล้วทำใหม่ประมาณ 3-5 รอบนะครับ ต่อไปนะครับอุปกรณ์คือผนังแบบนี้ครับวิธีการนะท่าที่1เลยเอาง่ายมากเอาชิดแบบนี้ก่อนนะครับ กางแขนออกมาแบบนี้นะครับให้ตึงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะชิดให้ตัวแบบขนานกับผนังไปเลยนะครับแล้วก็สไลด์แขนขึ้น ในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ลง10 ครั้งนะครับเป็น1เซตทำ 2-3 เซตนะครับแบบนี้ ท่าสุดท้ายนะครับท่านี้ต้องทำเลยนะครับวิธีการนะเหมือนเดิมหน้าผนังนะครับใช้มือนะครับประสานไปที่บริเวณบ่าสองข้างแล้วแกลบไว้อย่างนี้นะจับไว้แน่นๆเลยนะครับแล้วบีบมือเข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็ช่วงห่างนะประมาณ1ช่วงข้อศอกอย่างเงี้ยแหละนะฮะชิดเข้าไปปุ๊บประมาณนี้แล้วก็สไลด์ขึ้นพยายามใช้แรงกดลงไปที่บริเวณหลังตรงหนอกของเรานะครับ ค้างไว้10 วินาทีแล้วผ่อน10 ครั้งเป็น1เซตสักเซต2เซตนะครับทำแบบนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายเพื่อปรับโครงสร้างลดอาการเกิดหนอกที่เกิดขึ้นบริเวณหลังต้นคอในลักษณะนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูพยายามทำให้ต่อเนื่องนะครับสำหรับใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันปวดให้ลดจำนวนครั้งหรือว่าลดแรงลงนะอย่าไปฝืนมากแต่ค่อยๆทำบ่อยๆเอานะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวกระดูกต้นคอเนี่ยมันเสื่อมน้อยลงแล้วอาการปวดที่เกิดขึ้นมันก็จะลดลงด้วยครับส่วนใครที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่ปวดเรื้อรังแนะนำให้พบนักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาและดูแลเรื่องของอาการปวดคอต่อไปในอนาคตครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากจะปรึกษาทางกายภาพบำบัดสามารถแอดไลน์ได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือว่าสามารถ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะครับที่บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับสามารถติดตามคอนเทนต์ทั้งแบบวิดีโอและแบบข้อความได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์การดูแลตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะครับส่วนท่านใดที่อยากรักษาทางกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับ 0853699977 ครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ